คำว่า打算กับ计划ในภาษาไทยต่างก็สามารถแปลเป็นวางแผนได้ พอแปลอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเกิดความสงสัยแล้วว่าสองคำนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง การใช้ของเขาเนี่ยเหมือนกันหรือไม่หงหล่าวซือจะไปอธิบายและแยกแยะให้ฟังครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่า打算ก่อน打算ใช้เป็น verb ได้ ใช้เป็น noun ได้ครับ ถ้าเขาใช้เป็น verb จะแปลว่า มีความตั้งใจไว้ว่าจุดๆๆคิดไว้ว่าจุดๆๆหรือกะว่าจุดๆๆครับ แสดงว่าเรื่องเรื่องนั้น งานชิ้นนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของการคิดนะครับ ว่าเราตั้งใจอยากจะทำมัน เราคิดที่จะทำมัน เรากะว่าจะทำมัน แต่ยังไม่ได้ลงมือทำแต่มีความคิดนี้อยู่ในใจ มีความตั้งใจอย่างนี้ไว้แล้ว นี่คือการใช้ของ打算ครับ แปลว่าตั้งใจไว้ว่า คิดไว้ว่า กะว่าครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉันกะว่าจะไปเรียนต่อที่เมืองนอก หลังจากที่จบการศึกษาแล้ว ภาษาจีนพูดว่า我打算毕业后出国留学อันนี้ใช้เป็น verb ครับ หรือ打算เอาไปใช้เป็นนามก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เขายังไม่มีการวางแผนจะแต่งงาน เห็นไหมครับ打算ในเคสนี้จะแปลว่าการวางแผนครับ ใช้เป็นคำนามไงครับ พูดว่า他还没有结婚的打算ส่วนคำว่า计划ใช้เป็น noun ได้ ใช้เป็น verb ได้ครับ ถ้าใช้เป็น verb จะแปลว่า วางแผน วางแผนการ วางแผนงาน set project ครับ แต่ถ้าเป็น noun จะแปลว่า แผนการ แผนงาน หรือ project เรามาใช้เป็น verb ก่อนครับ ยกตัวอย่างเช่นวลีนี้ครับ วางแผนการศึกษาของลูกในอนาคต计划孩子的未来教育หรือถ้าเราใช้เป็น noun ล่ะ เช่น เธอมีการวางแผนยังไงกับอนาคต พูดว่า你对未来有什么计划นี่แหละครับก็คือข้อแตกต่างที่เด่นชัดระหว่างคำว่า打算กับ计划ถ้ามีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับภาษาจีน สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้ครับหงหล่าวซือและหล่าวซือพี่ฮั่นจะมาตอบให้ครับ